ครับคู่นี้โอ้
โอ้ย
ยเรียบร้อยครับอย่างที่เรียนไว้ครับเผลอทีเดียวชีวิตเปลี่ยนอีกแล้วครับ แม่เตือนยังไม่ทันขาดคำครับโดนกำปั้นเข้าไปแล้วครับทางด้านของเพชรพยับยังไง
ขวาซ้ายโอ้โหตามไปเป็นชุดครับตอนนี้รับอย่างเดียวครับพ่อบุญรัตน์เพชรพยัคฆ์ เอาละครับมีสวนครับมีสวนมีฮึดฟันศอกสวน
อ่าครับสติฟื้นกลับคืนมาหรือยังครับเสียงด้วยศอกครับ สามสิบห้าวินาทีฟื้นไปฟื้นฟื้นไปฟื้นศอกอ้าวศอกสับครับเอาละครับคนละนับแล้วนะครับนี่คือความมันของมวย
โอ้ ย
hardcore ครับ ปากคอเลือดกลบไปหมดแล้วครับตอนนี้คนละหนึ่งนับครับ
โอ้โหเอาคืนได้เลยครับในยกเดียวครับเพชรพยัคฆ์ครับ
โอ้เหลือเชื่อจริงๆครับนี่คือความดุดันของ hardcore ครับเสียกันคนละหนึ่งแต้มเจ้ากันไปครับแบบนี้
ใครทนได้ทนไป แม่มีศอกเหมือนกันครับเจ้าวิตอซิวา
โอ้ยคู่คู่แรกคอแห้งเป็นผงแล้วครับ
โอ้
โอ้ยเจอศอกอีกแล้วครับเอาละครับได้อีกนับหนึ่งครับ
ย
โอ้โหปากคอปากคอทะลุเปิดเปิดหมดแล้วครับเลือดท่วมจอช่องแปดไปแล้วครับคุณมารุตครับ
โอ้โหดูครับปากที่เจอเป็นชุดเลยครับเจ้าวิตอซิวาครับอ้าวโดนไปอีกหนึ่งนับครับแต่ไม่เป็นไรครับหัวใจยังสู้ครับนักมวยบราซิล
โอ้โหยี่ห้อพอหอมกินนี่ไม่ธรรมดาครับ ดูครับมาจากไหนครับเด็กคนนี้ชุมพรสิบหกปีเท่านั้นเอง